นูเดือนเมษาดูก็ไม่รับงานรับงานแบบแบบไปแบบไปไลก่อนที่จะมาลอลิเก้ะค่ะดูก็ไม่รับพอดูปรับปรุงทุกอย่างมันกลับแย่ลงทุกอย่างมันกลับแย่ลงก็ไม่มีใครคุยกับดูเหมือนเดิม ดูไม่รู้ว่าจริงๆต้นสายไปเหต่มันคืออะไรกันแน่ดูไม่รู้แต่ว่าเขาก็ให้เหตุผลมาดูก็รับฟังแต่พอได้วนนันที่ดูคุยกับหัวหน้าดูก็พูดบวดทุกอย่างว่าเออว่าเออเนี่ยรู้สึกทำไมมันไม่เป็นเซฟโซนเลยอะไรเงี้ย นูก็พูดเพราะว่าหน้าเวทีเจ้าเวทีดูก็เล่นลำบากบางทีดูหันมาเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็เดินเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลิกก็ก็หายเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยหนูก็เลยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงแต่หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่บอก ผู้ใหญ่หนูส่งบอกแชทดูบีมันเป็นแชทที่หนูส่งบอกนะตั้งแต่วันที่27เลยที่หนูไม่ได้ไปหนูส่งบอกพี่ดุลพี่ดุลคือคนที่อยู่กับป้าแก้วหนูส่งบอกเขายาวเลยไม่ใช่แค่หนูไม่ได้ส่งบอกแค่ว่าหนูไม่สบายหนูบอกว่า ดุลานะจ๊ะดุลานะเพราะว่านเนี่ย,ยคะนะ่ะเนี่ยแชทยาวขนาดเนี้ยหนูไม่ได้พูดแค่เรื่องไม่สบายแน่นอนหนูพูดแค่ว่าหนูพูดว่าหนูป่วยด้วยแล้วก็ไม่ไหวจริงๆหนูอึดอัดใจแล้วหนูก็บอกถึงปัญหาหนูก็บอกถึงปัญหาทั้งหมด พอพี่บิ๊กส่งมานูก็ส่งกลับไปหาพี่บิ๊กด้วยเหตุผลเดิมเลยด้วยเหตุผลเดิมเลยคะ่ะดูไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยไม่ได้มีอะไรแอบแฝง กลับมาคุยกับแม่เลาแม่ก็ไม่ได้แบบแล้แม่คือเขาไม่ได้ป้าพึ่งจะรู้หนูเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมาหนูเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมาหนูก็เริ่มกลับมาแล้วหนูก็พูดกับแม่แล้วว่าแม่หรือว่าเราบกพร่องหรือว่าเราอย่างไง หนูก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแปลง <c oughs> หนูจุดท่วบอก,กลุงตลอด ูคุยกับหัวหน้าค่ะคุยแล้วแต่แค่ว่าของหนูยังไม่ได้เอากลับมาไม่ได้เอากลับมาแค่นั้นหนูอะไรรู้สึกว่าทําไมหนูหนูเซฟความรู้สึกคนอื่อๆแต่ทำไมความรู้สึกหนูไม่ได